สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน วาดรูปในแอปนี้นะ คือทุกคนอาจจะเห็นคนอื่นเขาทำได้ใช่ไหม คือ ทุกคนอาจจะทำไม่ได้ก็ได้เนาะ บางคนก็ทำไม่ได้บ้างนะคะ ออกทำไมวะเนี่ย เปิด ให้เลือกเองเนาะ แต่เราเลือกกระดาษ A4 เพราะมันใหญ่มาก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปเอารูปภาพที่เราต้องการ จะมีไหมเนี่ย อันนี้ คือนะคะ
คนที่ใส่เสื้อลายเสือเนี่ยเจ้าของรถ และคนทิ้งก็ไม่เก็บเลยนะ ที่เป็นสาวสติไม่ดี ปัญหา
คุยก็คุยไปคนทิ้ง
รถเนี่ยเขาลืมกุญแจเสียบเอาไว้ที่กระโปรงท้ายรถ
เต็มเลย
แล้วสาวคนนี้ก็อยู่แถวนี้นี่มันเป็น
โอเคนะคะ ได้รูปแล้วเนาะ
นี่แหละวันดีคืนดีเขาเห็นว่ารถคันนี้มีกุญแจอยู่ครับ
โหลดนานหน่อยนะคะเพราะเน็ตเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เปิดแอร์ฟังเพลงเสียงดังเย็นเย็นฉ่ำทุกปอดเลยนะจนกระทั่งเจ้าของรถมาตามเจอตอนเที่ยงคืนน้ำมันเนี่ยหายไปครึ่ง
หน้าที่ทิ้งทิ้งอย่างเดียว
นั้นไม่พอคุณผู้ชมครับ นอกจากน้ำมันจะหายไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ก็พัง
เห็นเต็มหมดเลยถุง
ผู้หญิงที่สติไม่ดี เอาน้ำเปล่าไปเติมในช่องใส่น้ำมัน นี่น้ำกับน้ำมันคนละเรื่องเลยถูกไหมเครื่องยนต์พังได้เลยนะตรงจุดนี้เป็นลานจอดรถใต้สะพานภูมิพลที่พระประแดงของสว่าง
นี่นะคะให้วาดรูปที่ตัวเองต้องการเลยนะ แล้วก็ต้องวาดแบบนี้นะ ใครเลือกรูปอะไรหรือว่าเลือกรูปตัวเองก็ได้นะ
นี่ยังมีที่เธอแบบไม่ได้สตาร์ทรถหนีไปอะไรแบบนี้
ส่วนเราก็จะวาดรูปพี่วุงเอิงเนาะ เพราะเขาว่าชอบ SPD เนาะ
สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำเจ้าบ่าวคนนี้ทุ่มสุดตัวเพื่อเจ้าสาวครับ
เราชอบ เราชอบดูคลิปเขานะคะทุกคน ไปกดเขาได้นะ ยอดซับเขาน่าจะ200,000หมื่นแสนล้านล้านเนาะ ภาวนาให้เขาถึงซับล้านล้านเร็วๆเลย ขออภัยนะคะที่เสียงมันดังนิดหน่อยนะเพราะเราเปิดทีวีค่ะ พี่ยงเอิญจะวาดนานหน่อยเนาะเดี๋ยวทุกคนไม่ได้ดูว่ามันคืออะไรนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะ ให้กดไป ตรงนี้พี่เดิมนะคะ ให้กดไปตรงกล้อง เลือกภาพเดิม มาใส่ซ้ำ เน็ต ไม่ดีแหละ โอ้ย พอเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้ แล้วเลือกคำว่ายางลบนะคะ พอเสร็จทุกคนจะ เลือกตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ เดี๋ยวเราจะให้เลือกตอนหลัง เห็นไหม มันก็จะได้เลยค่ะ เห็นไหม ไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไปลองทำดูได้นะ อันนี้รับประกันเด้อ เนี่ยไปลองทำได้นะ เรายังทำไม่เสร็จ
โอ้ลูกค้า